วันนี้พี่กูมีอะไรมาขายนี่เลยข้างหน้านะครับ ถ้าใครเป็นพวกเล่นกล้องก็น่าจะรู้ว่านี่คือเลนส์ อยู่ใน cover หรือว่าถุงใส่เลนส์ของ Photofile นะครับ ยังไม่ให้ดูนะขอโม้ก่อน เป็นเลนส์ ที่ อยู่ในโลกนี้มา 52 ปีแล้ว บริษัทที่ผลิตเลนส์ชิ้นเนี้ยอยู่มา 84 ปี มี story ดังคือช่างภาพอเมริกัน ที่ดังมาก อูจีนสมิธ ใช้เลนส์ตัวนี้ ไปถ่ายรูปที่ญี่ปุ่น ที่เมืองมินามาตะ
See this? Anyone can do that. Anyone. Takes nothing. Fuck up, because that's the only way to learn. So, you take it.
เลนส์ตัวนี้แหละ ไม่ใช่ตัวนี้เป๊ะนะ แต่เป็นเลนส์รุ่นนี้แหละแบบนี้แหละเรามาดูกันว่ามันคือเลนส์อะไร นะครับ นี่เป็นไงยั่วน้ำลายออกมาแล้วดูนะ ฮึบ ถ้าคนเล่นกล้องอ่ะจะแบบโอ้โหชอบอ่ะของชอบอ่ะ ดูทรงก็รู้เลยว่าคือเลนส์ซูม เลนส์ซูมปัจจุบันที่ฮิตกันก็ 70-200 นะครับมีแบบ F ไหลกับไม่ไหลนะ ตามกำลังทรัพย์นะครับ ส่วน พวกสายคนที่เล่นกล้องจริงๆเล่นกล้องหมายถึงว่าคนที่รักการถ่ายภาพแล้วก็มองของพวกนี้เป็นของสะสมเช่นพี่กูตอนซื้อตัวนี้มาก็คือกะไว้สะสมนะครับแต่ก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อย ถ้ามีคนรับนะซึ่งปล่อยก็ ราคาถูกแพงมันขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วก็ฐานะของผู้ซื้อเนาะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่า ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองมาดูมันก่อน มันคือ Vivitar Series 1 เห็นไหม Series 1มันเป็นรุ่นหนึ่งอ่ะ อยู่ในโลกนี้มา52 ปี อานุภาพ แรงสูงมาก เลนส์ซูมอย่างที่รู้กันครับมันทะลุทะลวง ปัจจุบันไอตัวหนอนมัน 70-200 ใช่ไหม Vivitar ตัวนี้อยู่ที่ 70-210 ได้มาอีก10 เมตร แต่ระบบการทำงานมันก็คลาสสิกมากกว่าเลนส์รุ่นใหม่ๆดูนะครับถ้าจะซูมนะ ปกติแล้วเราจะใช้หมุนใช่ไหม กล้องสมัยเนี้ย Vivitar ตัวนี้ใช้วิธีการดึงครับ นี่ กดลงมา เห็นไหม วิธีใช้ก็คลาสสิกแล้ว ดูแลดีครับเป็นคนที่เป็นช่างภาพมาก่อนนะฮะ20 ปีในการทำงานสายโฆษณา ทั้งถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพยนตร์โฆษณา จะให้ดูรายละเอียด นะครับ ตัวเขียวๆนี่ก็คือ นะครับระยะของมันนะครับเป็นเมตรนะครับ แล้วก็ชักออกมาก็คือระยะที่ซูม เห็นไหม เห็นไหม ถ้าดึงเข้าหมดเป็น210โอเค F อยู่ที่ 3.5 นะครับ เลนเมื่อ52 ปีที่แล้ว F stop 3.5 ก็ถือว่ากว้างพอควรนะครับ ถ่ายพระอาทิตย์ตกได้ แคบก็ไม่ต้องพูดถึงแคบมันก็จะเบสิกอยู่แล้ว22ที่พิเศษที่นี่ก็คือ มันมี macro สามารถถ่ายดอกไม้ได้เนี่ยหมุนเลื่อนเป็น macro ได้อย่างเงี้ยมันจะมีปุ่มกดตรงนี้เนาะยังใช้ระบบปุ่มกดตรงนี้ปุ๊บ พอกดปั๊บก็หมุนเลื่อนปรับเป็นโหมด macro หมุนได้สุด macro ได้สุดมากนะฮะดูจากการหมุนรอบมือ ให้เห็นชัดๆว่า ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ มาตรฐานของพวกญี่ปุ่นก็รู้อยู่แล้วเวลาผลิตของแต่ละอย่างน้ำหนัก หนักมากนะครับอยู่บนมือเนี่ยจะมีสั่นนะครับฝาปิดไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันหาของมันไม่ได้แล้วดีที่ฝาหน้ามันยังอยู่นะครับเห็นไหมครับว่ามือพี่กูจะสั่นนิดนึงด้วยน้ำหนักของมันเนาะ ฝาหน้าคุณดูดิสภาพยังแบบใหม่กิ๊กอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวจะให้เปิดให้ดูความใสของเลนส์เนาะสำคัญตรงนี้ นี่ เลนส์ใสปะล่ะ กล้องโฟกัสไหม เลนส์ใสไหม ใสกิ้ง นี่ไม่ได้เปิดเช็ดนะกล้าเปิดให้ดูสดๆเลย นะครับ โอเคเห็นของไปแล้วนะครับ ราคาถ้าไปหาเองในอินเทอร์เน็ต จะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นนะครับ บางเจ้า ขายอยู่ที่ 9,000 ไม่ใช่ 9,000 เป๊ะนะ 9,000 ก็เกือบหมื่น พี่กูปล่อยตัวนี้ของสะสมพี่กู ที่ 8,500 บาท นะครับ คือ เราไม่ได้ขายคนที่ไม่มีกำลังซื้อเนาะถ้าคุณเป็นนักสะสม แล้วคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน 8,500 คือเหมือน85 บาทของคุณอะแล้วคุณก็ จะเอาไปใช้ ถ่ายเล่น ถ่ายนก ถ่ายสาวได้ เดี๋ยวจะให้ดูภาพหนึ่งนอกจากให้ดูภาพของอูจีนที่ถ่ายที่นิมาตะแล้ว มีภาพที่พี่กูบ้าขนาดเอาไปถ่ายฟุตบอลเนี่ยเอาเลนส์มือหมุนไปถ่ายฟุตบอล ดูความหนืดของการโฟกัสนะครับโฟกัสแบบนี้ ยังหนืดอยู่สบายมากเลยนะครับ ทำงานสบายมากหนืดไปก็ไม่ดีครับ แต่จริงๆแล้วเลนส์ยุค52 ปีที่แล้วเหมาะกับการถ่ายอะไรที่มันนิ่งๆหรือเคลื่อนไหวช้าๆสัตว์ คนก็คือพวก street สาย street จะชอบ พวกศิลปินพวก นักธุรกิจที่เป็น hobby งานอดิเรกจะชอบ นะครับบอกค่าตัวไปแล้วเนาะ ถ้าสนใจก็ inbox มาแล้วกันนะครับหรือคอมเมนต์ถามเพิ่มเติม โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ